ผมสมพงษ์ไกรธีรังกูลนะครับ หรือว่าชื่อในการแสดงโอเลี้ยงเชิญยิ้มครับ อดีตสมาชิกสภาโจ๊ก ปัจจุบันมาเป็นสมาชิกสภาทอล์กนะครับ ผมก็ได้นักการพูดแล้วก็ล้อเลียนนักการเมืองมั่งล้อเป็นคนหลายเสียงครับ เรียน
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
พ่อใหญ่เออมีปัญหามากมายเลยนะ
พระคุณ
แล้วบอกเออลูกหลานก็ไม่ต้องห่วงกูเรากูสบายดีแล้ว
พระยอม
เจริญพรโยม
ท่านประยุทธ์
เออฮะอะไรวะ อ๋อนะโยมนะแล้วก็หลายคนนี่แหละ ก็น่าที่ว่ามาเป็นสีสันในรายการสภาทอล์คครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยอลิสค่ะนะคะในชื่อชื่อการแสดงคือช่อเทียมพันธิเกรียนค่ะนะคะสมาชิกพรรคก้าวสั้นค่ะ อยู่คณะฝ่ายค้อนค่ะ
ครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนครับ ผม พี่เทียมครับ จากพรรคฝ่ายค้อนพรรคก้าวสั้นครับผมครับ
สวัสดีครับ ผมวิโรจน์ใครจะมาอย่าพึ่งหลอนนะครับ สมาชิกสภาทอล์ค พรรคฝ่ายค้อนครับผม
สวัสดีครับ ผมร้อยตรีอนุชิตสินสมุทร ฉายา ชูวับ หรือน้องเรียกชูวิทย์อะไรแล้วแต่ นะ ตอนนี้ผมมาทำหน้าที่ อยู่ฝ่ายค้อนครับผม
สวัสดีครับ ผมบูธชีกิมหรือชาไทยนะครับ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ความดีพอสมควร ความชั่วพอประมาณ สันดาน ก็ครบ ได้ครับผมนะฮะนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมชัยนรงค์ล้อธนงศักดิ์ ลุงป้อมเทียมครับมาจากคณะเหยินสกอร์เปียน ครับมาอยู่ในของรัฐรัฐบาลรัฐแบน ครับอยู่ฝ่ายรัฐบาลครับ ไม่รู้ไม่รู้
เอาลุงตู่มาลุงตู่มา
สวัสดีครับ ผมลุงตู่สกอร์เปียนนะอยู่คณะเหยินสกอร์เปียนนะครับ ก็ตลกหน้าคล้ายนะทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยทั่วประเทศนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็มาในนามของ อดีต นายก รัฐบาลเทียม นะ
รัฐบาลรัฐบาล
รัฐบาลเทียม
ครับรัฐบาล
รัฐบาลเทียมนะครับเพราะว่าเป็นน้องใหม่ในวงการนะฮะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ
ครับผมสวัสดีครับผมจิรายุทธยอดยิ่งครับธนาเทียมจากพรรคก้าวสั้นครับผม ฝ่ายค้อนครับผมของสภาทอครับผม
ครับ สวัสดีครับผมนายธงชัยชนะกันทิลานะครับ ก็ที่เพื่อนๆเรียกผมว่าลังสิมันเทียมครับผมก็อยู่พรรคก้าวสั้นครับฝ่ายค้อนครับ
อ้าวคุณเน
สวัสดีครับ ผมธเนศสมดำครับ มาในนามของประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ คงจะเห็นเห็นกันอยู่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ใครอีกมา
สวัสดีครับ ผมนาทีก้าวไฟดวงนะครับ เล่นเป็นท่านอนุเทียมครับผม ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ใครอันเอกอันเอกมา
สวัสดีครับ ผมเอกติ๊กตอกทอล์กนะฮะเชิดพงษ์ดาราชนะครับ มาเล่นในบทบาทหน้าไม่เหมือนใคร นะครับ ก็เป็นคนคอยหยิกกัดนะครับ คอยโต้ตอบกับฝ่ายฝ่ายฝ่ายค้อนเขานะครับ เอาเสียงฮาว่าว่ากันไปนะครับ
เหลือใครครับหมดยัง
สวัสดีครับ
เอามาเย็น
ผมเหยินสกอร์เปียนครับ หน้าไม่เหมือนใครครับเหมือนแม่อย่างเดียวครับผมครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในสภาทอล์คครับผม
อยู่ฝ่ายค้อนนะ
ฝ่ายค้อนนี่นี่ครับอีกคนครับ
ใครมาครับผม
นี่คนนี้ครับ
สวัสดีครับ
ใครนะ
ธนากรศรีใสครับเป็นกำนันเบิร์ดครับผม
โอ้กำนันเดี๋ยวไปก่อนนะพวกเรากำนันมาเออไม่จะเพิ่งไป
เดี๋ยวฝากรายการก่อน
อะไรนะ
ฝากรายการหน่อย
ยังไงก็ฝากรายการสภาทอล์คไปด้วยนะครับ
ครับ
หลังจากที่รายการสภาหายไปหลายปีเลยทีเดียว
ครับผม
นะซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับงบอ่าไม่เกี่ยวกับทั้งสิ้นนะไม่เกี่ยวงบประมาณสปอนเซอร์ไม่มีกลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องนะครับเวลาท่านไปไหนผมไปไหนเนี่ยท่านถามเลยสภาเมื่อไหร่จะกลับมาอีกเมื่อไหร่จะกลับมาอีกก็กลับมาแล้วครับพร้อมที่จะเดินหน้าแล้วก็ความมันความเข้มข้นเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะยิ่งกว่าเดิมด้วยนะครับในรายการสภาทอล์คครับผมเวทีทอล์คของคนนอกสภาครับฝากไว้ด้วยนะครับ
กำนันเบิร์ตมีอะไรพูดไหม
อ่ากำนันเชิญ
เย็นนี้ใครว่างเชิญทานข้าวบ้านผมนะครับ
เลิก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 
ขอบคุณครับ